ทุ่งนาไพศาล สืบสานประเพณี มากมีศาสนา ถ้วนหน้าสามัคคี คนดีบางน้ำเปรี้ยว คำขวัญอำเภอบางน้ำเปรี้ยว สะท้อนให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในการทำการเกษตร และความหลากหลายของวัฒนธรรม สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอบางน้ำเปรี้ยวตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดฉะเชิงเทรา ระยะทางห่างจากจังหวัดประมาณ 19 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 70 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 498.659 ตารางกิโลเมตร มี 10 ตำบล 148 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล 8 แห่ง และเทศบาลตำบลจำนวน 6 แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลพงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา ภายใต้การบริหารงานของนางสาวยุพาจุนแฉ่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 23 คน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการ 2 คน ครูอาสาสมัคร 1 คน ครูกศน.ตำบล 10 คน ครูสรช. 4 คน ครูผู้สอนคนพิการ 3 คน บรรณารักษ์ 1 คน และลูกจ้างประจำ 1 คน ภายใต้ปรัชญาของสถานศึกษา คิดเป็น และวิสัยทัศน์ ผู้เรียนผู้รับบริการได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีศักยภาพการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีคุณธรรม ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะที่จำเป็น และสมรรถนะที่สอดรับกับพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC ส่งผลให้เกิดอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีคุณธรรมนำความรู้ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา จัดการศึกษาตลอดชีวิตให้ชุมชน การดำเนินงานตามโครงสร้างการบริหารงานสถานศึกษาประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา และแบ่งกลุ่มงานออกเป็น 2 กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มงานอำนวยการ และกลุ่มงานจัดการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ดำเนินการจัดการศึกษา 3 รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบที่ 1 การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้บุคคลสามารถเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง โดยมีการจัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาทิ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดประชาชนวิบูลย์ลักษณ์อำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นต้น ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างบรรณารักษ์ ครูกศน.ตำบล และภาคีเครือข่าย มีการดำเนินการจัดหาสื่อการเรียนรู้ทั้งที่เป็นหนังสือและสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ไว้สำหรับบริการให้กับผู้เรียนและประชาชนทั่วไป มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต รูปแบบที่ 2 การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพ ทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของผู้เรียน ผู้รับบริการ การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชนและสังคมโดยมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมาย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาตนเองชุมชนและสังคม รวมถึงการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กลุ่มเป้าหมายได้เห็นถึงช่องทางการประกอบอาชีพ หรือการต่อยอดอาชีพเดิม ให้สามารถพัฒนาตนเอง และดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยกลุ่มเป้าหมายเพื่อการพัฒนาอาชีพ ประกอบด้วยประชาชนทั่วไปที่มีความต้องการพัฒนาความรู้ ความสามารถทักษะในการประกอบอาชีพ กลุ่มเป้าหมายสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชนหรือสังคม เพื่อประโยชน์และความรอบรู้ของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ รูปแบบที่ 3 การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนที่อยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในโรงเรียน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อสำเร็จการศึกษามีประกาศนียบัตร วุฒิการศึกษา เพื่อรับรองคุณวุฒิของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับทั้ง 3 ระดับคือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อผู้เรียนพัฒนาตนเอง ครอบครัวชุมชนและสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ทำงานภายใต้นโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส จะสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบทุกที่ทุกเวลา ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกภาคส่วน